ครัวปันปัน หวานมันทุกเมนู สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีเมนูปลามาฝากอีกแล้วค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ดีต่อสุขภาพมาก นั่นก็คือปลาอบเครื่องแกงค่ะ เมนูนี้หอมสมุนไพร กินแล้วสบายใจ ใครกำลังมองหาเมนูดูแลสุขภาพ ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้ซื้อปลานิลมาจากตลาดค่ะ น้ำหนักประมาณ หนึ่งกิโลกรัม ราคา เก้าสิบ บาท แม่ค้าขอดเกล็ดให้เรียบร้อยแล้ว กลับมาก็ช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ พอได้ปลามาแล้ว เราก็นำมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ตรงท้องปลาที่เป็นสีดำๆ ให้ถูออกจนขาวเลยค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก จะช่วยลดกลิ่นคาว ทำให้ปลาน่ากินขึ้นเยอะเลย ล้างให้สะอาดแล้วพักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องแกงกันค่ะ วันนี้จะทำเครื่องแกงเองนะคะ แล้วใช้เครื่องปั่นช่วย ประหยัดเวลาได้เยอะมาก แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบตำในครกก็ทำได้เลยนะคะ กลิ่นจะหอมไปอีกแบบหนึ่งเลย เครื่องแกงของเราวันนี้ก็จะมีตะไคร้ซอย ข่าอ่อนซอย กระเทียมหอมแดง ขมิ้น กะปิ พริกแห้ง ใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่น เติมน้ำเล็กน้อย พอให้ปั่นได้ แล้วปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เครื่องแกงหอมๆ สีสวยมาก ต่อไปตั้งกระทะ ใส่น้ำมันแค่นิดเดียว พอไม่ให้ติดกระทะ จากนั้นเอาเครื่องแกงลงไปผัดเลยค่ะ ใส่ตะไคร้หั่นท่อนกับรากผักชีลงไปด้วย ผัดไปเรื่อยๆ จนเครื่องแกงเริ่มหอม กลิ่นสมุนไพรลอยขึ้นมาเลยค่ะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อย รอให้เดือดแล้วค่อยใส่ปลาลงไปนะคะ จากนั้นปิดฝา อบไว้ประมาณ สาม นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วก็เปิดฝา พลิกปลากลับด้าน ถ้ารู้สึกว่าน้ำแห้งไป เติมน้ำเพิ่มได้อีกนิดหนึ่งค่ะ จากนั้นใส่มะเขือเทศลูกเล็ก ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเพิ่มความหอม ปรุงรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อย ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะกลบรสหวานของปลา ปิดฝาแล้วอบต่ออีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ ระหว่างนี้กลิ่นหอมมากจริงๆ ทั้งเครื่องแกง ทั้งสมุนไพร ใครชอบอาหารไทยต้องถูกใจแน่นอน วิธีเช็คว่าปลาสุกหรือยัง ทำง่ายมากค่ะ ใช้ตะเกียบแทงลงไปที่เนื้อปลา ถ้าทะลุได้ง่ายๆ แสดงว่าปลาสุกแล้วนะคะ พอปลาสุกแล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ โรยหน้าด้วยผักชีซอย เพิ่มสีเขียวให้ดูน่ากินขึ้นอีกนิด เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูปลาอบเครื่องแกง เมนูนี้ทำไม่ยากเลย ใช้น้ำมันนิดเดียวแต่ได้ความหอมจากสมุนไพรเต็มๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวกล้อง ก็อร่อยและดีต่อสุขภาพมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง panpanjaaa ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอร่อย ทำง่าย แบบนี้ในคลิปต่อไป วันนี้ขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ